ผมมือผมหอมมาเนี่ย
เอ้าแน่นอนดิ
นะ
แน่นอน
สระสระด้วยอะไรครับเนี่ย
อะไรนะ
สระด้วยอะไรครับ
ไม่บอกหรอกนะ
อันเนี้ยใช่ใช่อันนั้นเปล่าที่เป็นอะไรนะ
ฮะ
ที่เป็น พระอาทิตย์อะอะไรนะ
อะไรนะ
พระอาทิตย์อะพระอาทิตย์
พระอาทิตย์อะไร
ฮะ
อะไรคือพระอาทิตย์
อันนั้นไงที่แบบซัน หยอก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 
ไม่บอกหรอกไม่บอก ไม่บอกหรอกแต่ว่าผมหอมอยู่แล้วนะครับผมเรา
เออ
เรา
อ๋อก็คือปล่อยปล่อยสามวันมันมันก็คือยังหอมอยู่อย่างเงี้ย
เออโหยเราไม่เคยปล่อยเราต้องสระแบบสระทุกวันไง
ฮะ สระทุกวัน
เออสระทุกวัน โชว์ขนโชว์ขนนะ
อุ้ย อะไร
โชว์ขน
เจอขนเอ้ยเราจะมาไลฟ์สดโชว์ขนก็ได้
เออโชว์ขนหน่อยดิโชว์ขนหน่อยดิโชว์ขนหน่อย
โชว์ขน
โชว์ขนหน่อย
อะไรวะเนี่ย นี่เราล่าสุดเรามาต้องมาไลฟ์สดตอนหกโมงเช้าแล้วก็มาดูมาโชว์แล้วก็มาโชว์คนโชว์คนจักรแล
มาโชว์โชว์ขนหน่อยครับ School Tour นะครับผม
เฮ้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยเว้ยที่แบบเราได้ไปสกูตทัวร์มึงเคยมึงเคยดูใช่ปะ
School อันนี้ มันมันมันคือมันคือครั้งแรกเลยเพราะว่า เรา School Ranger เราก็ไป เราก็ไม่ได้ทำอะไรครับเราเราวิเคราะห์การเรียนใช่ไหมวิเคราะห์การเรียน
อืม ไม่อะ มีข้อการเรียนเฮ้ย นี่ไง แบบ นี่เคยแบบเคยดูก่อนเข้าเจม
ทำไมวะ
ก่อนเข้าเจมเจมอะไรวะเนี่ย
บอก
บล็อกบล็อกเลยเหรอ
อะไรอะหยอกหยอกหยอก
ฮะ คือเคยดูตอนแบบก่อนเข้าเจมว่าแบบเออไปแบบทัวร์อะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่หลังจากที่แบบเปิดปรับเปิดโควิดมาอะไรเงี้ยก็แบบไม่ค่อยได้ไป
เออเออ เปิดโควิดเลยเหรอ
อืมมึงเปิดโควิดหรือเปล่า
<laughs> ทำไมต้องมีเด็กนี้ด้วย
เออเออเปิดโควิดไงเฮ้ยทำไงวะ
อ๋อ เอาเด็กนี้แหละ
อืม นี่อื้อหือ
เอาจริงว่าไปไปสองชั่วโมงนะไปประมาณสองสองสามชั่วโมงอะมึนแน่
อืม
เนี่ยมึนแน่
ดูผมไม่มึน
บอกเลย
<coughs> ผม ผมผมเมาครับ
เมารถ
เมารักเอ้ย
เลย
งงวะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเช้าเช้าให้แค่ฉันเล่นอะไรวะฮะ
เกินเกินเกิน
แต่กูพูดอย่างนี้แต่กูเป็นคนส่งนะ
อะไรนะ
กูพูดอย่างนี้แต่กูเป็นคนส่งนะมุกอะเออ
เออ บอก
คำๆนะครับทุกอย่างเพื่อการบันเทิงทั้งนั้นนะ
ไม่จริง
อะไรทำไม
ไม่ไม่จริง
อะไรอะไรอะไรไม่จริง
ไม่จริง
อะไรไม่จริงอะไร
ไม่จริงไม่
อะไรไม่จริง
การบันเทิงไม่จริงไม่มีการบันเทิง
ก็ เอาไงบันเทิงมันไม่มันไม่บันเทิง
บันเทิงอะไรตอนเช้าไม่ไม่ไม่บันเทิง
ตล มันไม่ตลกเหรอมันไม่ตลกเหรอ
ไม่นะถ้าเกิดตลกอะแบบคนคนขับต้องขับให้
อ๋อเหรอ
เออ
ไหนขำให้ผมหน่อย
ไม่ผมไม่ใช่คนขับไง
อ่ะ
เออผมไม่ได้คนขับคนขับต้องขับเอาจังหวะเมื่อกี้
คนขับอะนะ
เออ
เป็นคนขับผมก็ต้องโฟกัสกับการขับรถเปล่า
บอกอะไรรถติด
แต่แบบพี่อาร์มจะแต่พี่อาร์มขับให้ พี่อาร์มพี่อาร์มนิ่งมาก <laughs> พี่อาร์มนิ่งจริง
โหมึงก็เจ็ดโมงอะ
ไม่ ไม่พี่แต่พี่อาร์มใส่
เจ็ดโมงครึ่งอะ
พี่พี่อาร์มก็ใส่หูฟังแต่ผมลองชมพี่อาร์มดิสามสอง
พี่อาร์มพี่อาร์มเท่เกินนะผม พี่อาร์ม so perfect man
โอ้ คือเขายังไม่ได้ยินเลย
perfect man ที่แท้ true
ลองลองอวยแบบอวยแบบเวอร์เวอร์แบบตอนเนี้ยพี่พี่ให้พี่อาร์ม
โอ้โหแค่ perfect man นี่ก็คือแบบใครจะได้ยศนี้ไปอะ
เฮ้ยมึงพอแบบมึงอวยเยอะๆเว้ยแล้วพอหันหน้าไปหาพี่อาร์มแล้วแบบพอพี่อาร์มแบบโอ้หูฟังออกมึงก็แบบบอกว่าอ๋อพี่ มันเดินทางนานป่ะพี่แบบถามแบบเนียนๆนะสามสองหนึ่ง
โอเค
action
พี่อาร์มหล่อเกินครับ
หันไปหาเขาเลยครับ
พี่อาร์มเท่เกินพี่อาร์มโคตรเท่ perfect man
เฮ้ย ยังไลฟ์อยู่อีกเหรอ
พี่อาร์ม พี่อาร์ม <laughs> เฮ้ยอีกนานวะพี่อีกนานมากกว่าเราจะถึง
กว่าจะอะไรครับ
กว่าจะถึง <laughs> กว่าจะถึงสระบุรีอะอีกนานวะพี่
แปดชั่วโมง
โอ้เกินนั่งเครื่องบินดีกว่า เฮ้ยยังไลฟ์อยู่อีกเหรอ
อะไรพี่อะไร
ยังไลฟ์อยู่อีกเหรอเอ้ยนี่นึกว่าอันนี้อันนี้นึกว่าอัดวิดีโอแล้วเนี่ย
ครับผม อืม นั่นแหละครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆในยามเช้าของพวกเรา ครับ ซึ่ง ก็จะมีผู้โดยสารอีกสามคนอยู่ข้างล่างนะครับ สวัสดีครับ อ่าเป็น The Ghost Radio แล้วหยอกหยอกหยอกครับผมเดี๋ยวเดินทางไปที่สระบุรีแล้วนะครับผมก็ เอ่อเจอกันนะครับ